สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายความสามารถของ Wraith ที่เพิ่งมีการปรับใน patch ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์ Tempest โดยความสามารถของ Wraith ที่ถูกปรับก็คือ การที่มันจะไม่มีการเหยียบเกลืออีกต่อไปถ้าหากมันเดินผ่าน ตามคลิปตัวอย่างต่อไปนี้ ดังนั้นจากความสามารถใหม่ดังกล่าว จึงทำให้ความสามารถเดิมที่การเหยียบเกลือจะทำให้มันตื่นตัวมากขึ้นจึงไม่มีอีกต่อไป รวมทั้งภารกิจเสริมที่เกี่ยวข้องกับการเหยียบเกลือก็จะถูกตัดออกถ้าหากผีเป็น Wraith ดังนั้นถ้าหากสัญญาจ้างรอบไหนที่มีภารกิจเสริมให้ผีเหยียบเกลือ รอบนั้นก็สามารถตัด Wraith ทิ้งได้เลย สำหรับการทดสอบ Wraith นั้น นอกจากการสังเกตการโผล่มาของ อี เอ็ม เอฟ ระดับ สอง หรือ ห้า แบบไม่มีที่มาแล้ว จากการปรับความสามารถใหม่ ก็ทำให้ต้องสังเกตว่าผีมีการเหยียบเกลือหรือไม่ ถ้ามีก็สามารถตัด Wraith ทิ้งได้เลย แต่ถ้าไม่ก็สามารถวาง motion sensor ไว้ตรงตำแหน่งที่มีเกลือ ถ้าหากผีเดินผ่าน motion sensor แต่เกลือไม่ถูกเหยียบ ก็ทำให้สามารถยืนยันได้ทันทีว่าผีเป็น Wraith และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ถ้าหากชอบก็สามารถกดไลค์ และถ้าหากยังไม่ได้กด subscribe ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ